เอาหมอลำเคนตามคำเรียกร้องหมอลำเคน
หนุ่มยโสเด้อมองเศร้าเหงาราบ่เว้นวาง สาวพนังหลีกเลี่ยงไปเฮียงสู่คู่วิวา ลังน้ำตาร้องแก้มแนมดูเดือนเอ้ยเป็นสีลาผมนี่มาสะอื่นได้ยืนจ้องดอกซองแนม และดูภูเขายิ้มแย้มสิเขาสู่ดอกเดียนหอ คักละน้อแฟนผม ได้จมน้ำทั้งยืนห้อง
เอายาว
โอ้ยได้นางใช้ยืนห้องน้ำตาน้องไหลลังหัวพังแตกเราสาวเจ้าสั่งทำ พี่ซ้ำบ่มีห่วงดวงแด่บ่แย่แสเลยนั่งสั่งทำลงใดใจคนแผ่โอ้ยเป็นแผลนุ่มเนาความสุขมีแก่เจ้าใกล้เสาทุวันหอดมือนั้นเจ้าคงมวนสุขสมปากแต่เสียงลอยลมไปสอยงานนางนอง ยืนมองน้ำที่เด เขารดน้ำสังให้เธอส่วนเรายืนเก้อมองเมื่อส่วนเรายืนเก้อมองเมื่อจิตใจละเมอเพลอพรำรำพันนอนฝันเก้อละเมอน้ำเศร้าคำแสนระกำปวดร้าวมันเป็นแป้วบ่หายป่านโจกไหลลงระวางกลางใจสิมีไผมามองส่องแนมใช่บางนั่งใดล่ะสิมาเอายาท่าใจให้แน่บ่มีทั้งสิแก่คนแพ้อย่างผมรักขาดลมหลุดลวงดวงแด่ใดแต่ยืนแลมองส่องดูเขาชื่นยืนมองนะที่ไหลผ่านเหมือนกับตาหวานเธอผ่านพี่ไป ยโสธรก่อนเคยใช้ไหลเหตุไฉนเปลี่ยนไปวกวน คนจนอย่างพี่เขาผ่านเมนูนุ่งคลานเขาบ่ออกบ่สน นี่แหละรักของคนจนฟ้าไม่บันดลเหมือนคนเขา รวย ซาตาสวยเกิดมาเป็นคนสวย คนสวยสิขอเดินทางไม่แน่นางเอ้ยขันคนใจบ่แน่อย่าแว่เลี้ยวผ่านเห็นเป็นผู้แพ้จากความรักเคยหวานทรมานเดนอว่าพ่อที่แล้วแนวคนแพ้คือแพ้ขาดเครื่องคือเครื่องขาดคนน้ำล้นผ่านไปเจ็บปวดหายใจพี่นักหนาเจ็บปวดหายใจพี่นักหนาวันวิวาเธอสองปีหนังของคมกุมปีหนังของความกลม หนุ่มหมอลำสุดช้ำอยู่ในดวงใจครูครับช่างสวยวิไล หัวใจว่างบ่งามคำอยากรู้ไหมหนอคนคำงามคำเห็นใจเถิดนา มาน้องมาหนุ่มนาฝากเสียงลอยลอง ครูจ๋าครูน้อยโปรดมองสมัยจะร้องกล่อมครูเบาๆสมัยจะร้องกล่อมครูเบาๆโอ้ยน้อนางเห็นคู่เขามาสอนทุกเมียหัวใจเพียเจ้าเจ้ามันกินเข้าบ่ลงบ้านอยู่ทรงกำไฟแดนได้ให้ลองไขว่าจ๋าหนุ่มหน้าวอนเกี่ยวเหลียวดูหน้าโอ้ยคู่จ๋างามนี่หนุ่มหมอลำจังพี่ครูนี่อย่าเมินลำเพลินฝากถึงคุณครูแก้มตูลูครูจ๋าอย่านายวันเสาร์ครูใส่เสื้อลายทั้งสวยวิไลบาดใจจริงครูปูลุละแก้มเอ้ยปุยลุยปูลุละแก้มเอ้ยปุยลุยให้หมอลำคุยจากคำได้บ่ รถพี่สองแถวจอดรอพะเนาพะนอสาวครูบ้านแทนใส่เน็ตฟ้าเทวาดึงจองให้มาขุบน้องคู่น้อยคอยสอนไปพยอนล้มพัดขัดสนสาละวนหัวใจพี่เปียวไก่หลายแท้ขันใจแน่อย่าแวะหนีหลีกห่างอย่าหาทางหลีกเว้นเห็นอายบ่รวยคนสวยขวัญใจคนยากที่ครูรับปากว่าจะรับเป็นแฟนพี่ไปรับที่บ้านแผนมันสุขและแสนยามอยู่ใกล้ครู ครูครับครูครับเมื่อผมมารับครูไปดูหนัง ครูจ๋าสัญญาหรือยังอยากรู้เสียจังคำตอบคุณครูขอเป็นสู้ยานตั้งแต่คุณครูมาแหนงมาในรถแล่นไก่หน้าบ้าน หน้าบ้านมันเสียวสั่นอยู่สวงพี่เองห่วงหนักดวงในจิตชิดพะวงลงไล่เป็นจังได้ครูเจ้าย้ำคู่เขาสอนเด็กเล็กไม่ให้คิดเห็นหน้าอายใช่นี่ผู้คอยเห็นหน้าน้อยจากเทือยังดีก็พอมีแรงใจออกสองแถววิ่งหญิงได้ลาบ่มาสนดอกอุ่นสนแต่คนซื้อหน่อยคอยเว้าสุวรรณ บอกสันสันให้หน่อยกันความเดียวบอกสันสันให้หน่อยกันความเดียวบอกขอเที่ยวทั้งไหนที่สนใจแต่น้ำหน่อยสนใจแต่น้ำหน่อย
Thank you very much. You are happy. Are you happy too? Thank you. You are happy. Thank you.